ไม่ได้แบบว่า ไม่ไม่ไม่รักไม่ชอบนะแต่ว่าเขาต้องการความรักที่แบบว่า แสดงออกให้เขาเห็นสิว่า ว่าว่ารักเขาอะ แสดงออกให้เขาเห็นสิ ที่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 อยู่น่ะ ไม่ได้แบบทำให้รู้สึกว่า รักรักเขาจริงๆเลยอะ หรือว่าเข้าใจในตัวเขาจริงๆเลยนะ แล้วก็ เขาต้องการคนที่แบบว่าทำงานด้วยกันหรือว่าแบบเรียนรู้ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบคอย support คอยช่วยเหลือกันถึงจะไม่ใช่ support เรื่องเงิน แต่มันเป็นแบบว่าเพื่อนคู่คิดคอยช่วยเหลือคอยดูแลกันเขาต้องการคนแบบว่า มันแบบ มันคือทุกอย่างในชีวิตที่ว่ามันเดินไปด้วยกันได้สองคนเข้าใจกันอะไรเงี้ยมันคือแบบ นิสัยคล้ายกันอะไรอย่างนี้เขาต้องการคนแบบนั้น